ไม่มีบัตรตัวจริง ใช้แอปในมือถือขึ้นเครื่องได้แล้วนะครับ ขึ้นยังไงมาฟังกันครับ ครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องดีๆมาบอกทุกคนอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เมื่อหลายวันก่อนผมบอกไปแล้วว่าในการใช้เอกสารเพื่อแสดงตัวตนในการขึ้นเครื่องสำหรับภายในประเทศนะอันนี้เฉพาะภายในประเทศนะครับ ต้องเป็นเอกสารฉบับจริงเท่านั้นนะครับ แต่เมื่อ สองสามวันที่ผ่านมานะครับ ได้มีประกาศนะครับประกาศจาก ผู้ที่กำกับดูแล การบินในประเทศไทยนะครับ อนุญาตนะครับให้ใช้แอปพลิเคชันแสดงตัวตนในการขึ้นเครื่องบิน ได้ สองแอปนะครับ แอปแรกนะครับก็คือแอปของ ดี แอล ที ก็คือเป็นแอปของ Smart License ของ กรมการขนส่งทางบกนะครับ ใบขับขี่ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ท่านสามารถไปโหลด แอป ดี แอล ที ไว้ในโทรศัพท์นะครับ แล้วก็เวลาจะใช้ก็สามารถ สายเข้าไปแล้วก็เอาแอปตัวนี้เอาหลักฐานตัวนี้มาแสดงกับเจ้าที่ได้นะครับ แอปที่สองนะครับก็คือแอปของ สำนักทะเบียนนะครับของ กรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย นะครับ D นะครับ D ดอท โด พี เอ เดี๋ยวผมจะให้ดูไว้ใต้ลิงก์นะครับว่าสองแอปนี้มีอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นแอปที่เกี่ยวเรื่องของทะเบียนราษฎร์นะครับ พอท่านเข้าไปในระบบนี้แล้วมันก็จะขึ้นมาว่าตัวตนของท่าน เป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ไม่สามารถที่จะเอารูปภาพที่เป็นก๊อปปี้หรือก๊อปหน้าจอหรือรูปถ่ายบัตรประชาชนหรือรูปถ่ายบัตรอื่นๆมาใช้ได้ในการขึ้นเครื่องนะครับ แต่สามารถใช้แอปพลิเคชันสองแอปนี้ ทดแทนบัตรประชาชนหรือบัตรอื่นๆที่ท่านไม่มีขึ้นเครื่องภายในประเทศได้ตามปกติครับ